สามสองมา
ครับ
พูดถึงวันนี้งานเปิดตัวเป็นยังไงบ้างเปิดตัวผลิตภัณฑ์
เปิดตัวผลิตภัณฑ์
เปิดตัว ค่ะ
พรีเซนเตอร์
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็เปิดตัวมานานแล้วนะคะ
อ่า เล่นเองเลยแม่แอฟ
แม่
เอาละ
แม่
เอาละ
เองด้วยไง
แม่เปิดมาแรงละ
ผลิตภัณฑ์ไงก็หมายถึงเปิดตัว DrJillAdvancedCream แล้วเปิดตัวมาปีนึงแล้ว
ครับ
เมื่อกี้มีคุกเข่าด้วยในห้องอะมีคุกเข่าด้วยอะนนท์
ครับ
ขอใช้อินเสิร์ต
ควานหาของอยู่ครับ ไม่เจอก็เลยต้องควัก DrJill ให้แทน
หาอะไรหาแหวนปะหาแหวน
อะไรก็ได้เอาเลยพี่
ทำไมทำไมต้องต้องมอบ DrJill ให้แม่แอฟคะ
อ๋อไม่เหมือนพี่เขารู้สึกว่าเอออยากชุ่มชื้นมากขึ้นก็เลย
อ่า
ทาให้อีกรอบหนึ่งครับผม
ชุ่มชื้นใจแล้วมันต้องชุ่มชื้นผิวด้วย
ใช่
นี่
ผลิตภัณฑ์นี้
พูดถึงผลิตภัณฑ์นี้หน่อยฐานะเป็นพรีเซนเตอร์มาก่อนหน้านี้แล้ว
เออเอาไว้ค่ะนนท์
หัวเราะแต่ละคน ค่ะก็คือหลังจากที่แอฟได้เป็นพรีเซนเตอร์ DrJillAdvancedCream มา หนึ่งปีแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาป้ายยาให้นนท์ใช้ด้วยค่ะ ก็คือ เราใช้อะไรแล้วเราใช้ได้ดี คือใช้จริงเห็นผลจริง แล้ว happy กับผลลัพธ์ที่ได้กับผิวเรา มาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็เรื่องริ้วรอยต่างๆ แอฟใช้และแอฟ happy แอฟก็เลย บอกต่อค่ะ บอกต่อกับคนรอบๆตัวเลยค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะคนนี้เป็นคนที่ใกล้ชิด
อ่า
อ้าว
ค่ะ
ใกล้ชิดจริงหรือเปล่า
ใกล้ชิดค่ะ ที่สุดแล้วตอนนี้ก็เลยอ่ะเราก็เลยแชร์เคล็ดลับดีๆ ให้กับนนท์ค่ะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับครอบครัว DrJill
ครอบครัวเดียวกัน
อืม
ดรจิว
ครอบครัวเดียวกันโดยมีคุณซี DrJill เป็นเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ
จริงๆเบื้องหลังการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง วี ที อาร์ เมื่อกี้ที่ดู
ค่ะ
ดูยังไงดู
มันดูหวานไหมคะ
ก็ต้อง
ปกติเนาะก็ธรรมชาติ
ครับ
ปกติก็หวานอย่างนั้นแล้วเนาะ
ก็ก็ก็ต้องก็ต้องยกเครดิตให้ทีมชงด้วยครับ หลังกล้องครับผมใช่
ค่ะ
ระดับนี้ต้องชงกันด้วยเหรอคะ
อะไรนะครับ
ระดับนี้ความหวานต้องชงด้วยเหรอคะ
ไม่ค่อยถนัดหน้ากล้องเท่าไหร่
โอ้
อ้าวไปพูดเปิดไม่ถนัดหน้ากล้องเดี๋ยวเขาก็ขอหลังกล้อง
มีมะมีมะมี
ไหมคะ
อะไรนะฮะ
มีไหมคะหลังกล้อง
มีหลังกล้องอ๋อมีมีมีครับมี
แสดงว่ามันมากกว่านี้
มีครับ มีแต่ว่านั่นแหละ
เขาเป็นคนแบบขี้เขิน
ครับ
จริงๆเมื่อกี้บอกว่ามันต้องมีประโยคที่พูดกันแต่คนเต็มเลย มันเขินมาหรือว่ายังไง
เอาจริงๆแอฟไม่ค่อยเขินแต่คนนี้เขิน
คนเขินคือนนท์
ค่ะ
ใช่ก็ผมไม่ผมจะรู้สึกประหม่าเวลาแบบทำอะไรสวีทสวีทหน้าหน้าคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะ comfort มากกว่าถ้าอยู่กันสองคนครับผม
พี่แอมเวลาพี่แอฟเขาเวลาเขาเขินเรามียังไงให้รู้สึกเป็น comfort zone อยู่กับเราต้อง
เป็น comfort
คนถามเอง
comfort zone ยังไงบ้างให้กับนนท์
ถ้ารู้ว่าเขาเขินอ่ะต้องมีวิธีด้วยเขายังไง
เจอ
ก็ไม่มีอะไรพิเศษเนาะ ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็ชวนเขาเล่นๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้รู้สึกว่ามัน relax ค่ะ
อันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่สามารถพูดประโยคในโฆษณาได้ไหมคะ
ผมพูดอะไรไป
พูดอะไรนะ
พูดอะไรนะพูดพูดอะไรนะ
เขาบีบเขาบีบเบื้องหลังเขาบีบให้ทำยังไง รักหวานหวานรักโรแมนติกตอนที่เขาบีบทำ วี ที อาร์
จำไม่ได้แล้วครับพี่
คือจริงๆเท่าที่จำได้นะคะ มันก็คงเป็นเรื่องของความแบบความรักความใส่ใจกันโดยปกติอะค่ะ เรื่องของการดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างวันนี้เป็นพี่แอฟปีที่สองป่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการร่วมงานปีที่สองแล้วครับพี่แอฟ
happy มากค่ะ แล้วก็รู้สึกสบายใจทุกๆ ครั้งเลยที่ได้มาบอกต่อสิ่งดีๆค่ะ เพราะว่าอย่างที่แอฟบอกมาตลอดคือเราใช้จริงเห็นผลจริงก็อยากให้คนได้ลอง DrJillAdvancedCream แล้วก็จะได้ happy กับผลลัพธ์เหมือนที่แอฟได้ค่ะ ในทุกๆเรื่องคือบอกได้เลยว่าตอนนี้ถ้าใครกังวลเรื่องของปัญหาผิวเรื่องอะไรไม่ว่าจะเรื่องของความชุ่มชื้นหรือ หรือจุดด่างดำหรือริ้วรอยต่างๆ ครบจบทุกปัญหาได้ด้วย DrJillAdvancedCream ค่ะ
ให้นนท์ฝากว่าเป็นครอบครัวเดียวกับ ดร. จิลพอพี่แอฟ
ครับก็อยากจะคืออยากจะบอกว่าผมก็สบายใจเหมือนกันครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ ดร. จิลเนาะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่า ดร. จิลเนี่ยเขาก็มีมาเป็น สิบ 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 สิบปีแล้วเนาะแล้วก็เอ่อคือถ้าไม่ได้เจ๋งจริงไม่มีผลลัพธ์จริงเนี่ยอยู่มาไม่ได้นานขนาดนี้หรอกนะครับแล้วก็
ตอบรับอย่างดี
ใช่แล้วเหมือนกับตัวผมเองก็ลองใช้ตามพี่เขารู้สึกว่าเออมันก็ของเขาดีจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวชุ่มชื้น หรือว่าผิวกระจ่างใสหรือแม้แต่ริ้วรอยเล็กๆบนหน้าที่บางทีผมตอนนี้ก็เริ่มมีเล็กๆน้อยๆแล้วเออมันก็ตอบโจทย์จริงๆที่สำคัญสำหรับผมที่สุดคือใช้ง่ายแล้วก็ไม่หลายขั้นตอนเลย
อย่างวันนี้เราก็เขินไหมครับกับทีมงาน
หลายคนก็เข้าใจ
อ่า พี่แอฟกับนนท์มองมองข้างหลัง
อะไร
เป็นยังไงบ้าง
อะไรอะ เอ เอ็น
เออ
รู้เลย
ฮอป
เพิ่งเห็นตอนนี้แหละ
ยังไงบ้างมันมันมันยังไงบ้างมันแบบฮอป
A N
ยังไงอะอ๋อรู้ละงั้นก็เก็บเอาไว้เลย
ไว้ใช้ในงานอะไรนะ
เนี่ยผมถึงบอกว่าต่อหน้าคนเยอะๆผมสู้พี่เขาไม่ได้
ไม่อันนี้คือแบบต่อหน้า Public แอฟเก่งกว่า
คือแอฟ
ตีมาครบเลยนะคะ
เธอแอปคือ advance
ก็บอกเลยค่ะ backdrop นี่เก็บไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวได้ใช้แน่นอนค่ะ
อุ๊ยแต่ถ้าเกิด
ใน ไม่ใน back backdrop DrJill ปีหน้าไง
อ๋อ
ไม่เพราะว่าจริง backdrop เก็บไว้นานมันจะซีดไงหรือว่าจะได้ใช้เร็วๆนี้เลยจะใช้ได้เลย
อุ้ยชงต่อเลย
เห็นแม่แอฟขอเลิกมงคลอาจารย์ช้างแล้วด้วย
อุ้ยเข้าเรื่องอีก
มันจริงใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะแม่
มันจริงใช่ไหมครับ
ก็นี่ไงคะเลิกเปิดตัว DrJill วันนี้ค่ะ
แล้วได้เลิกไหมคะ
ได้ได้ได้
ได้วันนี้ไง
แล้วเลิกใช้ backdrop นี้ต่อไปนะคะได้หรือยัง
ค่ะ
เลิกที่จะใช้ backdrop นี้ต่อไปได้หรือยัง
ก็ถ้าเกิดว่า DrJill เขาได้ feedback ได้ผลตอบรับดีเราจะได้จัดงานเร็วๆนี้ไงคะ
แต่เมื่อกี้พี่ซีบอกว่าถ้าพี่แอฟกับนนท์แต่งใส่หนึ่งล้านบาท
หนึ่ง
หนึ่งล้านบาทนะคะ
ตรงนี้เรายังไง
ช่วยในการตัดสินใจได้เร็วขึ้นนะคะ
ตอนนี้มี
อย่าสิเกรงใจเขา
ผมไม่เป็นไรเอาเลยฮะ
ชอบ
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 ตอนนี้มีสองสองล้าน
นนท์นนท์นนท์ต้องสู้แล้วนนท์ต้องสู้แล้ว
พี่ซีก็ให้แล้ว
ก็เล่เข้ามา
ทางทางนี้ทางนี้อีกเท่าไหร่คะล้านที่สาม
ครับก็
เงียบเลยกริบ
เงียบเลยแม่เงียบเลย
อ่ะอย่างนนท์รู้สึก
อ่ะพี่นนท์ยังไง
ที่รู้สึกว่าหลายคนอยากเห็นงานแต่งงานด้วยกันที่อยากไปร่วมแสดงความยินดีตรงนี้เรารู้สึกยังไง
อ๋อเล่เข้ามาเลยครับ ไม่อยากขาดทุนครับผม
เฮ้ย
ท้าเลยเหรอคะ
ก็จริงๆเรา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 ดีใจอยู่แล้วครับที่ทุกคนแบบเออแบบ support พวกเราสองคนเนาะนะครับผมก็ก็อย่างที่บอกเลยครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อยหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวผมอัปเดตแน่นอนครับ
แต่คนก็เขาดาวจากตอนนั้นที่นนท์บอกว่าเออแบบอีกสองปี
สามปี
สามปี
มันเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว
ตอนนี้ เข้ามาแล้ว
ตอนนี้เท่าที่วันนั้นก็ปีหน้าเนาะใช่ไหม
ใช่
ภายในปีหน้าภายในภายในปีหน้า
เตรียมตัวทันไหมคะ
พี่แอฟเตรียมตัวทันไหม
เริ่มจะไม่ทันแล้ว ไม่ค่ะแต่ว่าเอออันนี้แบบกลับมาแบบเนอะได้ไหม <laughs> กลับมากลับมาแบบว่าซีเรียสนิดนึงไม่ไม่ได้ซีเรียสหรอกหมายถึงว่า จริง ๆ แค่อยากทำความเข้าใจว่าที่เราแบบกำหนดเวลากันไว้ หมายถึงว่าเราจะ finalize ว่าว่าว่าเราจะแบบ
ตกลงว่าเออเราจะ
ไปทาง
อืมไป
เออ
ไปต่อหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะไม่ไม่ใช่แปลว่าถึงกำหนดแล้วเราจะต้องแต่งเสมอไป
ใช่
เราอาจจะเปลี่ยนรูปแบบในทางอื่นก็ได้ คือเนื่องจากว่าแอฟรู้สึกนะคะว่าเราคบกันแบบโตๆกันแล้ว เราแค่ไม่อยากแบบไปเรื่อยๆ
อืม
ค่ะเราจะได้เราเราคุยกันได้ คือแอฟรู้สึกว่าไม่ว่าจะมันจะจบลงด้วยในรูปแบบไหน จะจะคู่หรือจะเพื่อนหรือจะอะไรยังไงเราเราก็มี deadline ไว้เพื่อเราจะได้อืม
เหมือนมี goal
ใช่ใช่ใช่
ความสัมพันธ์ของเราอะเนาะ
ค่ะ
พอซีเรียสพอซีพอซีเรียสก็เลยไม่กล้า
ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสหมายถึงว่าแค่อยากทำความเข้าใจให้เข้าใจตรงกันค่ะ
อะไร
ไม่ใช่ว่า สามปีแล้วจะต้องไปถึง
แต่
จะต้องเป็นแบบแบบนั้นเท่านั้นคือใคร ๆก็อยากเป็นแบบนั้นละค่ะ แต่ว่าสุดท้ายมันมันก็ขึ้นอยู่กับ detail คือการใช้ชีวิตจริง มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราต้องตกลงร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้ทิศทางมันเป็นใน way ไหนคะพี่แอฟ
ที่ทางบวกบวกบวกครับ
กี่บวกค่ะ
หลายบวกเลยค่ะแม่
หลายบวกหลายบวกครับผม
แปลว่า
เออ
สถานะความสัมพันธ์ตอนนี้ก็คือแบบ สามารถจะไปในทิศทางนั้นได้ไหมคะพี่แอฟ
คือตอนนี้มันก็ยังโอเคอยู่ happy อยู่ค่ะ
อืมอ่ะอยากให้นนท์อธิบายคำว่าที่ที่ทางมาไปบวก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 
ของของนนท์นี่ยังไง
พี่อยากให้ขยายพี่เขียนไม่ถูก
เออ
คือผมว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางเอ่อครอบครัวทั้งทั้งทั้งเอ่อทั้งฝ่ายผมทั้งฝ่ายพี่เขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ โอเค ทุกคนเหมือน ทั้งเอ่อรู้สึก ไม่ไม่ใช่ในแง่ลบ
อ่าอ่า
ทั้งทั้งกับผมทั้งกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ เรื่องของทัศนคติไม่ใช่ทัศนคติดิเหมือนกับมุมมองเรื่องของบางเรื่องที่ผมอาจจะยังไม่สะดวกตอบตอนนี้ เพราะว่าถ้าตอบไปปุ๊บมันก็จะกลายเหมือนเป็นแทนที่เราจะเป็นเรื่องของสองคนตอนนี้ มันจะกลายเป็นเหมือนไปกดดัน พี่เขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือจะเป็นกดดันหลาย ๆ ฝ่ายได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยเป็นไอ้เรื่องนี้ที่ผมยังบอกไม่ได้เนี่ยอาจจะยังยังต้องให้มัน finalize มากกว่านี้ใช่ครับผม
มันก็คงเป็นเรื่องของแบบเป้าหมายชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องคือพออย่างที่บอกมัน โตๆกันแล้วมันก็คือต้องเคลียร์ๆกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ทุกคนเชียร์เนอะ
ผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
จริงๆอันนี้แบบขอบคุณมากมาก
ไม่ไงหลายคนรู้สึกว่าอยากว่าอ่ะถ้ามองในมุมที่ทุกคนอยากให้พี่แอฟเนี่ยเรารู้สึกไงกับคำเชียร์ที่เขาให้กำลังใจเรามาโดยตลอด
ซาบซึ้งใจมากมากเลยค่ะ จริงๆ คือยิ่งแอฟอยู่ในวงการนี้มา อยู่แบบ
หลายปีหลายปี
ไม่เป็นไรพูดไปเลย ยืดอก
คือ เรายิ่งแบบรู้สึก ทำไมเนี่ย
มันเป็นเรื่องดีๆเป็นกำลังใจที่ทุกคนรู้สึกว่า
cheer up เรามาตลอด
cheer up เราเป็นกำลังใจให้เราตลอดวันนี้พี่แอฟ มันมันได้รับรู้มาแล้วมันรู้สึกยังไง
เออนี่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบ expect มาแบบนี้ คือจริงๆค่ะมันรู้สึกว่าเห็นคุณค่าขอบคุณกับทุกๆความแบบเข้าใจแล้วก็ความหวังดีที่ทุกคนมีให้จริงๆค่ะ คือ แอฟก็ อยู่ตรงนี้มานาน มีทั้งเรื่องบวกเรื่องลบอะไรมาเรื่อยๆ แล้วก็แบบเรา เราเหมือนโตมา กับทุกคนแล้วก็ทุกคนก็แบบ ก็เรียกอะไรให้พลังงานดีๆ ให้กำลังใจดีๆ กับแอฟมาตลอดเนี่ยก็รู้สึกแบบ ขอบคุณมากๆจริง
เช็ดเช็ดน้ำตาให้แม่
เช็ด
เปลี่ยนเปลี่ยนโหมด
เช็ดเช็ดแป๊บนึงเช็ดแป๊บนึง
ๆเออเอ้ยขอโทษนะไม่ได้แบบอยู่ๆมันก็มา
ขอโทษเลย ไม่ผมเหมือนเหมือนคือ
เป็นพลังบวก
เราไม่ผมว่าไม่ใช่แค่คอมเมนต์ตามออนไลน์นะครับหมายถึงพี่ๆที่อยู่ตรงนี้ทุกคนด้วยก็เหมือนกับ support เราตั้งแต่วันแรกที่ผมพูดถึงความสัมพันธ์ที่มันเออ เกินเกินพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับอืม แล้วพี่เขาก็บอกผมตลอดว่าเออรู้สึกดีดีมากๆเลยเวลามาสัมภาษณ์แล้วทุกคนแบบ ตอบหมายถึงว่า support เราสองคนมากๆ
อืม ปกติไม่ได้เห็นแม่ใน part นี้
part อย่างนี้นะปกติจะแม่จะ
โอ้วันนี้ก็ไม่รู้
จู่
เสียงใช่
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ๆจู่ๆก็ขึ้นมันขึ้นมาเองเหรอคะพี่แอฟ
ใช่ใช่ค่ะไม่ได้
พอพอเป็นเรื่องลบๆพี่เขาจะเก็บเก่งมากครับแต่พอเป็นเรื่องบวกๆพี่เขา
ตื้นตัน
อ่าครับผมอืม
อ๋อ
วันนี้อยู่กันครบมั้งหันไปแล้ว
เออทำไมวันนี้ครบมากเลย
แอบ ที่เหมือนเป็นแขกผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
ทำไมวันนี้ครบครบ
อยู่ที่เป็นแขกผู้ใหญ่
แล้วรู้สึกแบบเออพอแบบเห็นหน้าทุกคนแล้วก็แบบเออมันก็เลยมาเอง
ให้อะไรเงี้ยเหรอ โอ้ยน่ารักอ่ะงั้นขอเปลี่ยนโหมดมาเรื่อง
ค่ะ
หนังสั้นได้ไหม
อ่าน ดราม่าดราม่า
หนังสั้น อันเนี้ยอ่ะ
มา comedy ค่ะ
คือยังไงคะผู้กำกับ
สวิชเลยดีกว่าอารมณ์หลายคนก็
เอาเหรอสวิตช์เลยอ๋อถ้าหนังสั้นเดี๋ยวร้องไห้ต่อเลย
อืม ตกอกตกใจกับแม่แอปมากเลยที่ได้เห็น ถามผู้กำกับก่อนดีกว่าที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้มันมายังไงก่อน
ค่ะ
จริงๆมันก็ง่ายๆเลยครับเหมือนเราอยู่กันสองคนแล้วผมก็พูดเล่นๆว่าเออถ้าผมจะลองกำกับดูเนี่ยพี่จะเล่นให้ผมไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพี่เขาว่าเอาสิอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
แล้วประกอบกับผมก็ชอบถ่ายดูพวกซีนใน YouTube อะไรอยู่แล้วที่ตัดมาจากหนังอีกทีแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยซีนเนี้ยมันน่าสนุกดีเอาให้พี่เขาดูแล้วผมก็ถามพี่เขาว่า เออถ้าเกิด ลองเล่นแบบหยาบๆดูเลยพี่โอเคไหมอะไรเงี้ยตอนแรกคือผมก็ไม่ได้คิดว่าจะหยาบอะไรมากมายหรอกคือมันก็ปรับได้แต่ว่า
เออ อืม
พี่เขาบอกว่าเออก็น่าสนุกดีอยากลองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยครับผมมันก็
เออ อย่าง
ใช่
อย่างแอปเองล่ะคะ ตอนที่ต้องพูดคำอะไรเหล่านี้คนไม่เคยเห็นเนาะพอเราต้องพูดมันมันเข้าปากหรือมันอะไรมัน ตะขิดตะขวงไหมหรือมันนานไหมกว่าจะได้ในแต่ละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีครับซ้อมซ้อมกับผมก่อน
อ๋อ เอาคำไหนไปสอน
ซ้อมกับผมก่อน
คำไหน
ก็ทุกคำนั่นแหละทุกคำในนั้นใช่ใช่เพราะว่าผมผมอยากรู้ว่าคือคือผมคือผมไม่เคยเห็นพี่เขาพูดมาก่อนผมก็อยากเพราะมันมีมันมีจริงๆนะคนที่ไม่พูดคำหยาบเลยในชีวิตอะไรอย่าง
ซ้อม เหรอ
อืม
เงี้ยผมก็เลยอยากอยากฟังก่อนว่าเอ้ยมันเคอะเขินไหม
feeling อารมณ์
เออแล้วเป็นยังไง
ใช่แล้ว
จริงๆเขาหลอกกับ casting แหละถ้าทางทำไม่ได้เขาคงไม่ให้ผ่านเขาคงไม่ให้เล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนที่เขาบอกให้พูดคำนี้ตกใจไหมพี่แอฟ
พี่แอฟหนักใจไหม
เออหนักใจไหมแบบ
มันมามันมาครบเลยอ่ะ
พี่พี่เขาบอกว่า มันต้องคำนี้จริงๆใช่ไหม ผมก็บอก เอาเลยครับพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วพี่เขาก็
เออ
ถามว่าครั้งแรกมันมีความเคอะเขินไหมก็ก็ยอมรับว่ามีแต่ว่า
อ่า
เออ
เราก็เหมือนกับไม่เป็นไรครับพี่พูดกับผมไม่เป็นไรช่างมันเถอะก็พูดซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆจนผม
อืม
อ่า
รู้สึกชินหูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้เป็นเพราะนนกุลด้วยไหมคะมันเลยทำให้พี่แอฟแบบทลายกำแพงเรื่องนี้และกล้าที่จะแบบเล่นแสดงพูดบทนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แอฟ
ต้องบอกว่าไม่ใช่เพราะนนท์แต่นนท์ก็มีส่วนค่ะนนท์นี่มีส่วนในในมุมที่ว่า
อืม
งานชิ้นเนี้ยมันอยู่ในมือเขา สุดท้ายถ้าแอฟทำได้หรือไม่ได้หมายถึงสมมติแอฟรู้สึกว่าแอฟทำไม่ถึง
อืม
มันก็อยู่ในมือเขาแอฟ แอฟสามารถคุยกับเขาได้อะว่า
อ่า
จะโอเคไม่โอเคในในจุดจุดไหนหรือสุดท้ายถ้าแอฟ fail เล่นมันไม่ได้จริงๆ ก็จบกันไปคือคือแอฟรู้สึกว่ามัน เป็นคนที่แอฟ เชื่อใจและไว้ใจละกัน
อืม
ค่ะ
พอได้มาดูตัวเอง
แต่ว่าเออแต่ว่าจุดที่ทำให้แอฟเล่นมันมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เป็นเพราะนนท์
อ่ะ
เพราะอย่างเดียวใช่
ค่ะ ค่ะมันคือการที่
อยากลองอะไรใหม่ๆ
มันคือแอฟ
อืม
ไม่น่าจะเกิดขึ้นอ่ะ
แอฟรักในงานแสดงอ่ะแล้วก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาแอฟก็จะได้
อืม
แต่บทแบบ
ในในประมาณหนึ่ง มันก็ยังมีอีกหลายแง่มุมค่ะ
อืม
ไม่อยากให้ไปโฟกัสเรื่องของคำหยาบคาย แต่ว่า
อืมอืม
มันยังมีอีกหลายแง่มุมที่แอฟยังรู้สึกว่า เอ้ย แอฟอยากทำงานแสดงที่แอฟรัก ในในโอกาสที่ที่แอฟที่แอฟยังมีโอกาสอยู่ในบทที่แอฟรู้สึกว่ามันท้าทายกับแอฟ แอฟได้ก้าวข้ามผ่านกำแพงอะไรบางอย่าง
อ่า อ่า
อีกอย่างเงี้ยค่ะ มันรู้สึกว่ามันมันท้าทายแอฟและแอฟอยากทำอะไรที่มันเนี่ยมันท้าทายมันยากสำหรับแอฟ
อืม
แล้วพอโอเคเบื้องต้นตอนเห็นตอนเห็นบทด้วยกันครั้งแรกเราก็โอเคเราก็เห็นแล้วค่ะว่ามันเอ้ยอันนี้มันก็คงเป็นก้อนอุปสรรคก้อนหนึ่งของแอฟคือการที่ใช้ภาษาแบบนี้มันเป็นความยากสำหรับแอฟนะคะ
อืม
แล้วก็ยากที่เอ๊ะเล่นไปต่อให้แอฟเชื่อแต่คนดูไม่รู้ดูแล้วเชื่อหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นความยากของแอฟแล้วก็แต่พอเราได้ได้ไปเวิร์กช็อปได้ไปอะไรแล้วอะอันนี้เรื่องภาษาเป็นแค่จุดจุดหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
อืม
แต่นอกนั้นคือเรื่องของความยากของบท
อืม
การที่มีอารมณ์หลากหลายในฉากฉากเดียวแค่สิบนาทีแต่มีหลากหลายอารมณ์ความซับซ้อนของอารมณ์การถ่าย long take
อืม
อันนี้มันคือสำหรับแอฟมันยากกว่าเรื่องภาษาค่ะ
อืม
อืม
พอได้ฉายแววในทางนี้แล้วล่ะหลังจากนี้ถ้าเกิดมีคนติดต่อมาเป็นจริงเป็นจังแอปจะจะเปิดโอกาสให้ตัวเองอีกสักครั้งไหมคะ
อืม
ต้องบอกว่าจนตอนนี้เรื่องของคำพูดหรือเรื่องภาษาไม่ได้เป็นประเด็นหลักของแอฟอะค่ะ
อืม
ไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญสำหรับแอฟ
เพราะบางคนอาจจะ
สุดท้ายก็เป็นเรื่องบทเนาะว่า
เออมันเป็นเรื่องบทมากกว่าความยากและความท้าทายของบท
อืม อ่า
ก่อนหน้านี้คนอาจจะกังวลไม่กล้าติดต่อมาแสดงว่าแอปไม่ได้ปิดกั้นตรงส่วนนี้แล้วล่ะเขาจะได้รู้ว่าอ่ะโอเคเราเปิดช่องนี้แล้วถ้าถ้าบทดีเสนอมาได้
อืม
ใช่ค่ะขึ้นขึ้นขึ้นอยู่กับบทค่ะ
คำจะเป็นยังไงก็ช่าง อืม
แต่ว่ามันก็มี detail ในนั้นนะคะคือเราก็เราก็ในฐานะยิ่งแอฟแอฟเป็นแอฟมีลูกแอฟก็
อืม
อืมอืม
รู้ว่าอะไรควรไม่ควร
อืม
คืออันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ได้เผยแพร่ทั่วๆไปไม่ไม่ได้อยู่ในแบบฟรีทีวีคือเราก็ทำเฉพาะช่องออกมาพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้อยากให้คนมาโฟกัสที่คำพูดคือ
อืม
คือแอฟทุ่มเทมากๆจริงๆกับการแสดงอันนี้
อืม
อยากเข้าใจว่ามันมันยากสำหรับแอฟมันมันเป็นยากในการเข้าถึงอารมณ์ความแบบ
อ่า
intense ความเข้มข้น
อืม
อ่า
ของอารมณ์ในเลเวลนั้นนะคะ
อืม
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของแค่คำ
คำหยาบ
ค่ะ
เมื่อเราได้เล่นไปแล้วอะภาษามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
อืมเป็นองค์ประกอบพี่นนท์อืม
แสดงว่าเราก็ได้เห็น feedback ทั้งบวกและลบใช่ไหมคะที่ที่ที่เข้ามาว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะเห็นเห็นเห็นเกือบทุกคอมเมนต์ค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ที่เห็นคุณค่าในการแสดงแล้วก็ชื่นชมการแสดงว่าเออแอฟเห็นว่าแอฟได้แบบทำลายกำแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นบุญหูบางคนบอกเป็นบุญหู
บุญหูชาวเน็ต
ที่ได้ยิน
เป็นบุญเป็นวาสนาของหูเขาอะไรอย่างนี้ รู้สึกยังไง
ก็แค่นั้นละค่ะแค่สิบนาทีนั้นค่ะ
แล้วชาวเน็ตก็ขอบคุณพี่แอฟนะว่าเพราะมีมนั้นน่ะมันคือชาวเน็ตก็คือเอาไปแทน
สิบนาทีนั้นค่ะ
เอาไปใช้
ใจทุกคน
ได้ในหลายเหตุการณ์
ได้ในหลายๆเหตุการณ์
ค่ะ คือแต่ว่าก็มีหลาย ๆ คอมเมนต์ที่เข้ามานะคะ ว่าเป็นแบบเออเขาเองก็เคยเจอเหตุการณ์นี้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้มันอาจจะเป็น detail แบบลึก ๆ ของแอฟอะนะว่า มันก็ยังอยู่ในจุดยืนในระดับหนึ่งของแอฟว่า อย่างน้อยในนั้นคือเขาไม่ได้ไปทำร้ายใครนะ
อืม
เขาไม่ได้ไปพูดหรือรุนแรงอะไรกับใครคนอื่น
ค่ะ
มันคือคู่ชีวิตมันคือพ่อของลูก
อืม อืม
คือเขาไม่แม้แต่เขาไม่ได้ไปแตะผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วยซ้ำมันเราไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่นอะสุดท้ายแล้วอะค่ะ
อ่า พี่นนท์ล่ะคะทำไม casting นี้ต้องเป็นพี่แอฟแล้วเรารู้มันยากกับพี่เขามากถึงแบบเลือกโยนโปร
ครับ
อุ๊ยอันนี้ยากจริง
เจกต์
ๆ ตอนแรกที่บอกว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องหนึ่งแอฟก็ยังบอกเขาว่าวิอันนั้นอันนั้นเคทวินสเลตเล่นนะ คือแอฟจะแบบแอฟจะไปถึงนั้นได้หรออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็เขาก็ให้โอกาสค่ะผู้กำกับให้โอกาสให้โอกาสผู้กำกับให้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเองค่ะ
โอ้โห
ร่วมกับแล้วทำไมเลือกเป็นพี่แอฟเลยคะ
ว่า
จริง ๆ เหตุผลผมง่ายมากครับไม่ได้ลึกอะไรเลยคือเขาเป็นคนใกล้ตัวผมที่สุด
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าเออไอสิ่งที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้น มันก็ผมผมรู้ว่าพี่เขาเล่นได้อยู่แล้ว แล้วแค่รู้สึกว่าเอออยากให้พี่เขาได้สนุกกับมัน และแต่แต่ด้วยความที่ผมเป็นนักแสดงคือผมก็จะรู้ประมาณนึงแหละว่าซีนประมาณไหนมันยากสำหรับนักแสดง
อืม
โอเค คือมันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โห มุมกล้องหวือหวาคือผมผมก็ไม่ใช่ผู้กำกับที่เก่งอะไรก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งทำเนี่ยแหละฮะแล้วก็มุมไม่ได้มีความรู้เรื่องมุมกล้องอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะโฟกัสใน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 สิ่งที่ผมเริ่มทำแล้วกัน
อ่า
ก็คือจะโฟกัสในเรื่องของการแสดงเป็นหลัก เวลานักแสดงมาช่วยให้เราเล่น เราแค่อยากให้เขารู้สึกว่าอย่างน้อยการที่เขามาช่วยเราเล่นเขาได้ fulfill อะไรบางอย่าง เพราะผมในฐานะนักแสดงคนหนึ่งอะเวลาที่ผมในส่วนตัวแล้วกันนะ เวลาที่ผมได้เล่น long take อะผมรู้สึกชอบมากเลย ผมก็เลยคิดว่าคิดเอาเองนะว่า ถ้าเกิดเราเอา long take มาให้นักแสดงที่รบกวนมาเล่นเขาก็อาจจะ happy
โอ้โห
ในสิ่งนี้เหมือนกัน
happy มากเครียดมาก ยากมากค่ะ
ถามแอฟได้ไหมว่าเอาจริงๆตอนนี้เวลาเดินไปไหนมาไหนมีคนเคยมาแบบว่าแอฟพูดให้ฟังหน่อยได้ไหมมีไหมแบบว่ามันมันเออช่วยอยากได้แบบสดๆอะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะมาเจอไหม
มันสามารถ
ก็มีนะ
มีด้วยเหรอ
เราสนอง
มีมีเหรอ
เราสนอง
มีคนบอกว่า
ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าพูดให้ดูบอกว่าเนี่ยแหละว่าเออว่าหนูหน่อย
อ๋อก็คือเดินมาให้เรา
ว่าหน่อย
แล้วแล้วเราสนองนิดเขาไหมคะหรือว่ายังไง
พอนอกบทแล้วคิดไม่ได้
เปิดเปิด replay คลิปผมได้ครับ
จะมีจะมีภาคต่อไหม คะหรือว่ามีเวอร์ชั่นใหม่ๆไหมคะ
เอ่อจริงๆที่ผมวางแผนไว้มันจะไม่ได้เป็นเหมือนต่อเนื่องอะครับเพราะว่า
ค่ะ
อยากให้มันจบในตอนอะไรของมันไปแต่ว่าก็อาจจะมี อาจจะเป็นตัวละครอีกสองตัวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคลิปแรกเลยหรือว่าอาจจะมีตัวละครตัวที่เป็น support มาเป็นตัวหลักของคลิปใหม่มันก็จะฟรีมากๆอะครับ
แต่ว่าจะเห็นผลงานพ่วงกับ
ไม่ได้ fix อะไร
ไกล
ผมก็หวังว่าครับผมใช่ใช่
อ่ะตอนนี้มันมันเริ่มมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วกับการที่จะไปเป็นผู้กำกับของเราคนหนึ่ง
เอ่อโอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองครับพี่
โอ้ย
อุ้ยหนึ่งเองเหรอ
โอ้โห
นั่นหมายผมเพราะว่าแบบแค่แค่รู้สึกว่าตัวเราเองก็ยังไม่ได้มั่นใจว่าสุดท้ายแล้วเรา ชอบสิ่งนี้จริงๆไหม
อืม
คือจริงๆถามว่าผมมีเพื่อนที่ทำงานเบื้องหลังอยู่บ้างไหมก็พอมีแต่ผมยังไม่กล้า ติดต่อหรือขอความช่วยเหลืออะไรไปเพราะว่าเราอยากมั่นใจในตัวเองก่อนคือไม่ได้อยากแบบเฮ้ยมาทำหน่อยมาทำด้วยกันแล้วอยู่ๆไม่ได้ชอบขนาดนั้นว่ะแล้วอยู่จะไปบอกว่าไม่เอาละมันดู มันดูไม่มืออาชีพมันดูมันดูไม่มีวุฒิภาวะ
อ๋อแสดงว่าตอนนี้คือเริ่มเก็บทีละนิดทีละนิดว่าเรารู้สึกไงกับมันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ใช่ ใช่ครับใช่
แล้วถ้ามีโอกาสได้ทำหนังจริงๆเรื่องแรกของตัวเองจะเลือกนางเอกเป็นคนนี้ไหมคะ
นางเอกคนนี้ไหม
อุ๊ยกดดันกดดันมากเลย
อ๋อยินดีไหม สุดท้ายเป็นเรื่องของความเหมาะสมของบทอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่
ครับแต่แน่นอน
อ่า
า
ว่าถ้าเกิดบทดูเหมาะสมกับพี่เขาหรือว่าดู challenge กับพี่เขา มันแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็น choice แรกๆ
พี่แอฟ request ถ้าผู้กำกับอย่างนี้เราอยากได้แบบไหนเราอยากเล่นบทแบบไหน
ค่ะ
request ได้เลย
ถ้าเราลอง request ได้สมมติ
เอาแบบให้คนคาดไม่ถึงแต่ไม่ต้อง
โอ้
long take แล้วนะคะไม่
แจ้งให้ทราบไปนี่เหรอ
ยาก
โอ้โหกดดันมาก
แต่ ให้ผ่านไหมคะร่วมกับคนนี้
ค่ะ
ให้ผ่านไหมคะพอได้ทำงาน
ให้ผ่านไหมคะ
อืม
ให้กี่คะแนนดี
ด้วย เออ
ให้เต็มค่ะเดี๋ยวเรื่องหน้าเขาไม่ให้เล่น
เขาไม่ดุใช่ไหมพี่แอฟผู้กำกับคนนี้
ค่ะ
ดุไหม
เขาไม่ดุใช่ไหมคะ
เขาเขาคงอยากอยากจะดุเหมือนกันแต่ว่าไม่กล้า
<laughs> เลเวลเลยแบบไม่ค่อยแรงมาก
อ่า
ผมว่าโอเคหมายถึงว่า
ไม่แต่เขาเขาเป็นคนตรงค่ะเขาเป็นคนตรงคืออันไหนเขาก็
อืมอืม
feedback ตรงค่ะแต่ว่าก็แบบ
อืม
ก็ เขาก็จะแบบเกรงใจนิดนึงเออเขาก็จะไม่ได้แบบเออพูดต่อหน้าทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ พอดีเป็นผู้กำกับมือใหม่อยู่ครับ
อ๋อ
อ่า
เกรงใจเดี๋ยวเดี๋ยวดังแล้วเดี๋ยวพังงาดได้
อ๋อ
เออ
ตอนนี้ก็จะเป็นแบบเออมากระซิบนิดนึงขออย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ อ่ะสุดท้ายเราเข้าจ่ายค่าตัวเราเป็นอะไรครับ
ข้าวมื้อหนึ่งเลย
แต่ค่าตัวเป็น
เป็น
เป็น
เป็นให้แอฟได้ปลดปล่อยทางการแสดงค่ะ
อ๋อ
happy
happy แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ จริงๆค่ะอันอันนี้พูดแบบจากใจจริงเลยเพราะว่า มันจะ ไม่ใช่จะมีสักกี่โปรเจกต์มันก็เพิ่งมีโปรเจกต์เนี้ยค่ะที่ที่เราได้แบบคุยกันจริงๆว่า
อืม
ว่าเขาอยากทำประมาณไหนแล้วแอฟอยากทำ ประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราได้แบบ
อืม
เอ้ยเราอยากได้ เราอยากทำอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
อืม
แค่นั้นเลยเป็นค่าตัวเราพี่แอฟใช่ไหมคะ
ก็คือต่างคนต่างมี challenge
ใช่ค่ะต่างคนต่าง challenge อันนี้มัน มันอาจจะฟังดูแบบธรรมดานะ แต่ว่าสำหรับแอฟมันมีคุณค่ามากๆ
อืม
ในวันที่อย่างที่บอกค่ะ คือมันมันมีความสุขมากจริงๆ คือการที่เราได้ทำงานที่เรารักในในเวลาที่เรายังมีโอกาสทำอยู่
อืม
ในในบทที่เรารู้สึกว่ามันมันมีคุณค่ากับเรา หมายถึงมันท้าทาย มันได้แสดงความสามารถมันเราได้พัฒนา
อืม
โอเค ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่แอฟคุณอินเสิร์ตจ้า